สวัสดีครับจากร้าน BK เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มกระเช้าขนาด 3 นิ้วนะครับ น้ำเข้า 3 นิ้วออก 3 นิ้วนะครับ มาใน เป็นแบบกระเช้านะครับ เป็นโครงเหล็กแล้วก็เอาไว้หิ้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง Robin EY นะครับ 20 ก็คือ 5 แรงนะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มโคชิน เครื่องตัวนี้เราทดสอบสักติดทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะครับร้อนแล้วไม่ดับนะครับ ติดง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องคอยไฟนะครับ ส่วนกองเกินก็คือของเดิมหมดนะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มโคชิน นี่นะครับขนาด 80 มิลก็คือ 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วคูณ3 นิ้ว เข้า 3 ออก 3เดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ดึง สวิตช์ นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวทดสอบโป่งนะครับตัวนี้ ให้ดูนี่นะครับใช้ได้ไม่ได้ นี่นะครับ มันดูดนะครับ ถ้าไม่ดูดใช้ไม่ได้นะครับ มันจะดูดมือนะครับ นี่นะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับโอเคครับผม ไป